สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าดูเหมือนไม่เป็นไปตามพระสัญญา คืออย่างนี้ฮะชีวิตคริสเตียนเนี่ยบางครั้งเราดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ย เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนเลวร้าย ดูเหมือนยากลำบาก ดูเหมือนไม่เป็นธรรม และทำให้ชีวิตของเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นไหนพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงโปรดดูแลหรืออวยพรลูกของพระองค์ไง ถ้าเราดูดีๆในพระวจนะของพระเจ้าก็มีหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์ไม่น้อยกว่าท่าน แต่พระเจ้าก็อยู่ด้วยเสมอ ยกตัวอย่างเช่น โยเซฟ เขาถูกพี่น้องรังแกขายไปเป็นทาส ที่อียิปต์หรือแม้กระทั่ง ดาวิด ก่อนที่เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เขาก็ติดตามพระเจ้ามาโดยตลอดในวิถีของพระองค์ แม้ว่ามีการไล่ล่าจะเอาชีวิตจาก กษัตริย์ซาอูลอย่างนี้นะฮะ เพราะชีวิตของคนที่อยู่ในความทุกข์ยากลำบากนานๆเนี่ยนะเป็นเหตุให้ถ้าเราไม่วางใจหรือมองไปที่พระเจ้าเนี่ยเป็นเหตุให้จะมีคำถามว่า แล้วพระเจ้าอยู่ไหนล่ะ ไอ้ความสงสัยที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะ หากเราไม่ไม่ปล่อยมันไปเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรความสงสัยในใจความสงสัยในใจสะสมเรื่อยๆมันจะเกิดความท้อถอยใจได้ ว่าเอ๊ะฉันติดตามพระเจ้ามานานแล้วนี่ ฉันก็รับใช้พระเจ้าเนี่ยแต่เหตุไฉนฉันถึง ยากลำบากแบบนี้ นะถ้าเรามีความรู้สึกเช่นนี้อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องให้ทำอย่างนี้ว่า ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าวิถีของพระเจ้าและความคิดของพระเจ้านั้นสูงกว่า วิถีและความคิดของเราเพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติกับวิถีของพระเจ้าที่เรียกเรามาในการติดตามพระองค์ และสิ่งที่สองก็คือว่าพระประสงค์ของพระเจ้านั้นดีเสมอฟังดีนะ พระเมตตาของพระเจ้านั้นดีดีเสมอกับทุกสิ่งในชีวิตของเรานะที่เข้ามาในชีวิตของเรา พระองค์มีพระประสงค์ที่ดีเราต้องคิดอย่างนั้นก่อนนะครับสามก็คือว่าให้เราวางใจ ในพระเจ้าที่เป็นพระลักษณะพระศิลา ทำไมพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระศิลาเพื่อว่าอะไรเพื่อ เกิดสถานการณ์อันยากลำบากมันจะไม่สั่นคลอนหรือไม่คลอนแคลน เหมือนกษัตริย์ดาวิดกล่าวในสดุดีห้าสิบห้าข้อยี่สิบสองว่าจงมอบภาระทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระเจ้า พระองค์จะทรงเป็นผู้ค้ำจุนและจะไม่ยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ดาวิดได้รับ และสอนเรา วันนี้พระวจนะก็หนุนใจเราเช่นเดียวกันว่าในสถานการณ์ที่เรากำลังทุกข์ยากลำบากอยู่ในปัจจุบันนี้ พระเจ้ายังค้ำอยู่และพระองค์จะไม่ให้คลอนแคลน เมื่อสถานการณ์นี้ผ่านพ้นผมเชื่อว่าอยากจะหนุนใจท่านจะได้รับสิ่งดีอย่างแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ